นี่ผมไม่เจอแม่มันนานมากนะ ตอนนี้คุณแม่น่าจะเบรกทานข้าวอยู่เดี๋ยวเราจะมาคุยคุณแม่กัน
วิดีโอ เดี๋ยวนะเปิดหน้าจอกัน
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับแม่
อยู่ออฟฟิศครับ
ออฟฟิศที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เหรอ
ครับผม
กินข้าวอยู่เหรอ
ใช่กินเสร็จกำลังเตรียมรับคนไข้
อ๋อ ไปโรงพยาบาลสนามเมื่อไหร่แม่
โรงพยาบาลสนามเรียบร้อยละลงตัวละไม่ได้ไป
สวัสดีครับ เต๋าเศรษฐพงศ์นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับมาบอกรักแม่เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับผมในแฮชแท็กนะครับผม Star Hunter บอกรักแม่นะครับผมก็อยากจะบอกคุณแม่นะครับว่าคุณแม่สู้ๆนะครับเพราะตอนนี้คุณแม่ของเต๋าก็เป็นพยาบาลนะครับที่ต่อสู้เป็นด่านหน้าที่ต้องรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับก็อยากจะบอกรักคุณแม่นะครับแล้วก็บอกให้กำลังใจคุณแม่ให้คุณแม่ สู้ๆแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเต๋ารักแม่นะครับ
สวัสดีครับคอปเตอร์นะครับ ก็อยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมบอกรักแม่แบบออนไลน์ผ่านแคมเปญ STH บอกรักแม่ Challenge นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการบอกรักแม่แบบ New Normal เนาะในยุคที่สถานการณ์ภายนอกมันมีเรื่องของโรคระบาดอยู่นะครับ ไหนๆก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญด้วยเลยแล้วกัน ก็อยากจะบอกแม่หลงเนาะว่า รักแม่มากๆนะ แล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆที่ มีแม่คนเนี้ย คอย support ทุกๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นสำหรับเตอร์เนี่ย วันแม่วันไหนๆมันไม่ได้สำคัญเลย มันสำคัญที่ว่าในทุกวันที่เตอร์มีแม่อยู่มันคือวันที่พิเศษที่สุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะครับเหรอเตอร์รักแม่นะ แล้วก็ ขอเพิ่มเงินเดือนนะครับ ขอบคุณครับลาไปก่อน
สวัสดีครับทุกคน เรากำลังจะโทรหาแม่กันครับ วิดีโอคอล <laughs> แม่คงงงอ่ะ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูก จ้า
อ่า เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
เออก็ งงไหมโทรมาหา <laughs> เออ
เออ
ก็ อยากให้ แม่แบบสุขภาพแข็งแรงไงเพราะว่าช่วงนี้นี่ใกล้วันแม่แห่งชาติแล้วนะครับก็เลยอยากโทรหา คิดถึงแม่จริงๆก็เพิ่งวันเกิดแม่ไม่นานมานี้เองเนาะก็เพิ่งอวยพรไปแต่ว่าก็ขออวยพรอีกครั้งละกันอยากให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกไปนานๆนะครับ
จ้า ครับ
อืม
ก็ใกล้วันแม่แล้วแม่ก็ขออวยพรให้ลูกบ้างนะคะให้ลูก ให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโควิดนะคะงาน หมดโควิดหมดสักทีลูกจะได้มีงานมีเงินแม่จะได้อาศัยบ้าง
เออไว้ อาศัยไม่เรียกว่าอาศัยเรียกว่าเต็มใจให้มากกว่าเพราะว่าตอบแทนบุญคุณไง
อืม จ้ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วมันดึกแล้วยังไงก็ขอให้แม่แบบ พักผ่อนเยอะๆแล้วกันสุขภาพแข็งแรงสุดท้ายรักแม่นะครับ
ครับรักรักลูกเหมือนกันลูก รักนะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับเจอกันแม่
ครับ
บ๊ายบาย ว้ายตื่นเต้น
ครับวันแม่ปีนี้ก็ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปราศจากโรคภัยนะครับ ขอให้โควิดไม่มารังควานนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกๆเป็นลูกที่น่ารักเสมอไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกรักแม่ในวันแม่ด้วยนะครับ
สุขสันต์วันแม่นะคะคุณแม่ ก็เนื่องในวันแม่เนี่ยก็อยากจะ ขอโทษคุณแม่ใน ที่แบบเป็นเด็กดื้อที่ไม่ยอมเชื่อฟังคุณแม่ในหลายๆเรื่องชอบแบบว่า เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็ เหมือนเชื่อมั่นตัวในตัวเองมากเกินไปจนบางครั้งก็ทำพลาดในหลายๆอย่าง ก็ ในต่อๆไปนี้ก็จะ เชื่อฟังคุณแม่ให้มากขึ้นนะครับ ลดทิฐิตัวเองแล้วก็จะเป็นลูกที่ดีครับจะตั้งใจทำงานแล้วก็ ประสบความสำเร็จให้คุณแม่เห็นนะครับยังไงก็ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพปลอดภัยนะฮะรักคุณแม่นะครับ
แม่ครับ สุขสันต์วันแม่นะครับ วันแม่ปีนี้ขออวยพรนะครับ ให้แม่มีความสุขมากๆมากที่สุดเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณแม่มากๆสำหรับทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กมาไม่ว่าจะอยากทำอะไรแม่ก็คอย support ทุกๆเรื่องเลย นะครับ ขอบคุณที่ทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน แล้วก็ขนมอร่อยๆด้วย ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วย ไว้โควิดหมดเนี่ย เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะ รักแม่นะครับ
สวัสดีครับ ผมตั๋งซูเปอร์บอยนะครับ หรือว่าเดอะตั๋งเองนะครับผม ก็วันแม่ปีนี้นะครับ ก็อยากจะบอกแม่ว่า เป็นห่วงแม่มากๆนะ อยากให้แม่เนี่ยดูแลสุขภาพดีๆเด้อ แล้วก็อย่าหักโหม อย่าฝืนตัวเองจนเกินไป พักผ่อนได้ก็ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงตั๋ง ตั๋งอยู่ได้สบายมากนะ ไม่ต้องเป็นห่วง จริงๆครับ แล้วก็ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ตังสัญญาว่าตังจะกลับมาหาแม่แน่นอน เนาะโทรมาตลอดเลยว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับมา สถานการณ์ตอนนี้มันยังแบบไม่ค่อยโอเคขึ้น แต่สัญญาว่าถ้าดีขึ้น ตังจะกลับมาหาแน่นอน แล้วก็ขอบคุณ แม่มากๆที่คอยให้กำลังใจตังมาโดยตลอด คอยเป็นห่วง แล้วก็ คอยดูแลน้องดูแลยาย ก็ สู้ๆอยากให้แม่สู้ๆไว้เป็นกำลังใจให้นะครับ ตังก็จะพยายาม ทำหน้าที่ของตังให้ดีที่สุด เพื่ออนาคต เพื่อครอบครัวของเราให้ดีขึ้น เพื่อให้แม่อยู่สบายเพื่อให้น้อง อยู่สบาย เพื่อยายอยู่สบายมากขึ้น ก็อยากจะบอกแม่ว่า รักแม่นะครับ สู้ๆ Fighting!
สวัสดีครับ ผมแบงค์ธิวราปัญญาธรานะครับ จากค่าย Star Hunter นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับ วันนี้แบงค์ก็จะมา อยากจะอวยพรให้คุณแม่ของแบงค์เนี่ยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้คุณแม่เป็นแม่ที่น่ารักของแบงค์อย่างนี้ไปนานๆครับ แล้วก็ ขอให้คุณแม่ไม่ติดโควิด แล้วก็ อยู่กับผมไปนานๆแล้วกันนะ แม่คงไม่มีอะไรอวยพรเยอะก็ สัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีของแม่แล้วกันนะครับ แล้วก็อยากจะอวยพรฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพร่างกายด้วย ไปไหนมาไหนก็ระวังให้มากๆครับ เพราะตอนนี้เชื้อรุนแรงมากครับ งั้นก็ รักแม่นะครับสุขสันต์วันแม่นะครับ
สวัสดีครับ จูเนียร์นะครับ วันนี้จะมาบอกรักคุณแม่นะครับ เนื่องใน วันใกล้วันแม่นะครับ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อยู่กับเนียไปนานๆ ขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับ สิ่งใดที่ลูกชายคนนี้ได้ทำผิดพลาดไปนะครับ ขอให้คุณแม่ให้อภัย แล้วก็ ขอให้คุณแม่ มีความสุขมากๆ ลูกชายคนนี้จะเป็นเด็กดีนะครับผมจะไม่ดื้อ จะพยายามไม่ดื้อ แล้วก็พยายามไม่ซนนะครับผม โตแล้วนะครับ อยากให้คุณแม่รู้ว่าถึงไม่ว่าจะยังไงนะครับ ความรักที่ลูกชายคนนี้มีให้คุณแม่ก็ยังจะคงเหมือนเดิมเพิ่มขึ้นทุกๆวันทุกๆวันนะครับผม จูเนียร์รักคุณแม่นะครับ
เนื่องในโอกาสวันแม่ในปีนี้นะคะ ฟุกก็จะมาบอกรักคุณแม่ผ่านวิดีโอนะคะ เนื่องจากฟุกกับคุณแม่นะคะ อยู่คนละจังหวัดกันนะคะ ก็ไม่สามารถเดินทางมาเจอกันได้นะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้คุณแม่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ฟุกรักแม่มากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ฟุกก็มีของขวัญวันแม่นั่นก็คือเค้กวันแม่ค่ะ แต่คุณแม่กินไม่ได้นะคะ ฟุกก็เลยจะกินแทนนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ
รักแม่นะครับ
เขินเขิน
บอกรักลูกบ้างเร็ว
รักลูก
เออ แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอง
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ ผมก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกไปนานๆนะครับ ผมขอให้คุณแม่ ทางหน้าจอนี้ด้วยนะครับ ผมมีความสุขมากๆ เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะครับ ผม ก็ ไม่มีอะไรจะให้นะครับ ก็คงเป็นความรักที่ลูกจะมีให้ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ผม ขอให้คุณแม่อยู่ กับผมนานๆนะครับ สุขสันต์วันแม่ครับ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ก็ขอให้คุณแม่
ทุกคน
ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ
ครับ
เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากกันทุกๆคนนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกัน ให้
สู้ๆค่ะ
สู้ๆแล้วก็ผ่านไปด้วยกัน แล้วไว้เราจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนนะครับ สู้ๆนะครับ
กอดกอดทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมอิสแบงกี้นะครับ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็อยากจะมาบอกรักแม่ผ่านโซเชียลหรือว่าผ่านทุกๆคนนะครับ ให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ ก็รักแม่มากๆนะครับ แล้วก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมกับแม่ก็บอกรักกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพแล้วแบบกลับไปจันทบุรีไม่ได้ ก็เลยไม่มีโอกาสได้กอดท่านยังไงก็บอกท่านว่าถึงจะอยู่ไกลยังไงก็คิดถึงนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับ ใครที่อยู่ไกลนะครับ ใครที่ไม่สามารถกลับไปกอดแม่ได้ก็ให้โทรศัพท์ไปบอกคิดถึงท่านบอกรักท่าน หรือไม่ก็ไลน์ส่งข้อความไปหาท่านก็ได้นะครับ แค่นี้ก็แม่ก็มีความสุขแล้วครับยังไงก็สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเจนนะครับผมวันนี้ก็ จะมาบอกรักคุณแม่ครับผมในโอกาสวันแม่นะครับ ก็ เจนรักแม่นะครับ <laughs> ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ขอให้ คุณแม่คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ แล้วก็เจนก็จะเป็นลูกที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะฮะ ครับจริงๆแล้วเจษกับแม่เนี่ย คุยกันแทบทุกวันครับผมแล้วก็บอกรักกันตลอดเวลาเลยนะฮะ ผมคิดว่าไม่ว่าจะวันไหนๆเราก็บอกรักคุณแม่ได้นะครับผมก็ ไงก็ขอให้คุณแม่รักษาสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ รักแม่นะครับ <laughs> ไปแล้วครับ
เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ ผมกาดก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ แล้วก็รักแม่มากๆด้วย ถึงแม้ไม่ได้เจอกัน ยังไงก็คิดถึงแม่เสมอนะครับ
สุขสันต์วันแม่นะครับผมขอให้แม่มีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ อยู่กับหนูไปนานๆนะครับรักแม่นะครับ
สวัสดีครับ ก็เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงแม่นะครับ ไม่ได้เจอแม่นานมากแล้วนะครับผมก็หลายเดือนอยู่ครับ เพราะว่าไม่ได้กลับเลย เพราะว่าช่วงนี้โควิดหนักมาก ก็อยากจะให้แม่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแบงค์นะครับ เพราะว่าแบงค์สบายดีนะครับ ฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะตั้งใจทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะนะครับ ก็มีโอกาสก็ถ้ากลับได้ก็จะกลับไปหานะครับ ก็ช่วงนี้ก็แค่อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆครับ รักแม่นะครับผม
สวัสดีวันแม่นะครับ ลูกคนไหนที่อยู่ไกลคุณแม่นะครับ ก็สามารถโทรไปบอกรัก หรือว่าส่งข้อความไปหาท่านได้นะครับ ส่วนลูกคนไหนที่อยู่ใกล้คุณแม่อย่างนี้นะครับ แล้วไม่กล้าบอกรักคุณแม่ตรงๆเนี่ยก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ รักคุณแม่นะครับ
เช่นกันจ้ารักลูกเหมือนกัน
ก็ขอให้คุณแม่ของทุกๆคนนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะครับ คุณแม่ก็เหมือนกันนะครับ
ครับ